มีคำถามนะครับว่าควรกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปหรือไม่ เพราะเป็นเพียงอิฐหินปูนทรายเท่านั้น
ที่พระสูตรให้บรรยายยังมีพระสูตรมาให้ คำถามนี่มีคำตอบมาให้หรือเปล่า <laughs> ไม่มีคำตอบมาให้ด้วยก็ดีเนาะ ก็ มันก็ลำบากเนาะ ถ้าเราจะไปมองว่าเป็น อิฐหินปูนทรายเท่านั้น นะก็ไม่รู้ว่าจะไปไหว้ได้ยังไง ถ้าเราตั้งที่ว่า นี่คือทรายนี่คืออิฐแน่นอนคนคนนั้นก็ไหว้ไม่ได้ นะท่านผู้ใด กำหนดอารมณ์ได้แค่นั้น แต่บางคนเนี่ยเขากำหนดไปถึง คุณของพระพุทธเจ้าได้ นะคนที่กำหนดไปที่คุณของพระพุทธเจ้าได้ ก็ไหว้สิ่งนั้นแหละ ไหว้สิ่งนั้นแหละอย่างพระเถระองค์หนึ่งที่ท่านไปก่อเจดีย์ทรายขึ้นน่ะ อันนั้นไม่ใช่พระพุทธรูปด้วยซ้ำเป็น ท่านก็ปั้นเอง นะเดินไปที่ชายหาดแล้วก็เอามือไปรวบทรายมาแล้วก็พูนเป็นรูปสถูปขึ้น นะพอพูนขึ้นมาแล้ว ท่านก็ใส่ใจว่า นะ พระผู้คนทั้งหลายในอดีตที่เขาจะทำที่บรรจุพระธาตุของพระพุทธเจ้าไว้สักการบูชาก็จะมีรูปทรงสันฐานประมาณนี้แหละ พอเขาคิดถึงว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า เขาก็ไหว้ ท่านก็ไหว้นะ ไม่ใช่ไหว้ธรรมดานะ ทั้งอามิสบูชาทั้งปฏิบัติบูชาด้วย นะถึงเวลาแต่ละวันท่านก็ต้องเดินเข้าไปในป่า ไปเก็บดอกไม้ที่มีอยู่ในป่าเนี่ยเอามาบูชา แล้วก็มานั่งปฏิบัติธรรมที่นั่น โดยใส่ใจว่านี่คือสำนักของพระพุทธเจ้า เราอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าจะมาปล่อยให้อกุศลวิตกเกิดขึ้นย่อมไม่ควร เหมือนกับ เมืองของพระเจ้าจักรพรรดิจะไม่มีโจร นะสถานลานเจดีย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนเมืองของพระเจ้าจักรพรรดิผู้ใดไปปล่อยให้อกุศลวิตกเกิดขึ้นที่นั่นชื่อว่าไปทำโจรให้เกิดขึ้นในเมืองของพระเจ้าจักรพรรดิ ท่านก็เห็นว่าเวลาที่ตนเองเกิดอกุศลวิตก นะท่านห้ามมันไม่อยู่โดยวิธีการที่ตนเองเคยฝึกมาท่านก็เลยไปนั่งอยู่ที่ลานเจดีย์ทรายของท่านนั่นแหละ โดยแล้วก็ใส่ใจว่าเราจะมาปล่อยให้อกุศลวิตกเกิดขึ้นนะ ลานเจดีย์ของพระพุทธเจ้าย่อมไม่ควร ท่านก็ไม่ได้เห็นเป็นทรายไงท่านคิดถึงพระพุทธเจ้า นะเพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่อิฐหินปูนทรายแม้ทำด้วยทองคำถ้าเราไปเข้าใจว่านี่คือทองคำชิ้นหนึ่ง ก็ไม่ควรไหว้ แต่ว่าคนที่เขาใส่ใจแบบนี้มีอยู่ คนที่เขาสามารถคิดถึงได้แบบนี้มีอยู่ คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้าได้เหมือนทราย แล้วท่านผู้นั้นเนี่ยท่านว่าไง นะเวลาที่ท่านเกิดอกุศลวิตกท่านก็จะมานั่งแล้วก็เป็นการปฏิบัติข่มกิเลสไปด้วย เหมือนที่ท่านอาจารย์จรัญได้ว่าเนี่ยก็คือมันเป็นอุบายในการข่มกิเลสที่ท่านสามารถมนสิการของท่านได้ นะสุดท้ายก็เป็นเหตุนะเป็นอุปนิสัยปัจจัย มาในชาติปัจจุบันนี้ท่านก็ได้บรรลุธรรมเหมือนกันนะ นั่นก็เป็นการปฏิบัติส่วนหนึ่งการสั่งสมอบรม บารมีชาติหนึ่งส่วนหนึ่งที่หล่อ ที่ช่วยส่งเสริมเติมเต็มให้อัธยาศัยสู่การรู้แจ้งเห็นธรรมได้บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็ คนที่เขาเห็นแล้วยังจิตให้เลื่อมใสเกิดขึ้นได้ก็ไม่ควรจะไปปฏิเสธกัน ไม่ควรจะไปนี่กัน นะก็ไหว้ได้นะสามารถไหว้ได้ นะแล้วก็ใน คัมภีร์ท่านก็กล่าวถึงเรื่องพระพุทธปฏิมา นะก็มีอยู่ นะสิ่งที่จะให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้อย่างหนึ่ง ในคัมภีร์ก็จะมี โยมฝาก พระเถระหรือฝากภิกษุไป นะท่านโปรดนิมนต์ภิกษุทั้งหลายให้ลงประชุมกัน วันนี้โยมจะไปพรุ่งนี้โยมจะไปถวายทาน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โยมสามารถไหว้วานภิกษุได้ เรียกว่าเป็นข่าวที่สมควร นะท่านจงนำดอกไม้นี้ไปไหว้เจดีย์ไปไหว้พระปฏิมานี่ก็เป็นภิกษุที่ควรรับ นะจากเพราะว่าโยมเขาอยู่ในบ้านเขามีดอกไม้เขาไม่ได้ไปที่วัด นะเขาก็มีเจตนาอยากจะไปบูชาแต่พอดีพระเดินผ่านมาท่านก็ไม่ได้หนักเกินไปท่านพอจะนี่แล้วท่านก็จะได้ไปไหว้ด้วยโยมก็สามารถฝากได้ มันก็จะมีอยู่ นะแล้วก็จะมีที่กล่าวถึงว่าบุคคลในยุคปัจจุบันนี้สามารถที่จะถวายทาน แด่พระสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขได้หรือไม่ เพราะว่าในสังฆทาน หลายวิธี7วิธีเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ทีนี้ ท่านก็เลยบอกว่าถ้าในยุคหลังๆมาพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วผู้คนยังจะสามารถถวายทานแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขได้ไหม ท่านก็บอกว่ามีอุบายที่ว่าก็คือก็นิมนต์ ภิกษุสงฆ์ มารับทาน ตามกำลังเจตนาที่ตนพอจะมีเช่น10รูป20รูปเป็นต้น แล้วก็ถ้ามีพระพุทธปฏิมาที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ท่านก็มีคำพูดให้ด้วยนะ มีพระพุทธปฏิมาก็คือพระพุทธรูปนั่นแหละที่ได้บรรจุพระสารีริกธาตุ นะก็มาเป็นประธานแล้วเราก็จัดของ นะของทานที่เรามีเนี่ย นะว่าใส่ใจว่าถ้าจะถวายทานแด่พระพุทธเจ้าต้องมีอะไรบ้างมีข้าวมีกับข้าวมีของขบเคี้ยวมีขนมมีน้ำอะไรต่างๆก็จัดเตรียมถวายพระพุทธเจ้าชุดหนึ่งโดยใส่ใจแบบนั้นแล้วก็ถวายทานแด่พระสงฆ์ไปด้วย ท่านก็บอกว่าสามารถเป็นการให้ทานแด่พระสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขได้ ก็จะมีคำแบบนี้อยู่ซึ่งถ้าเรามองดีๆก็คือว่าทั้งหมดทั้งปวงเพื่อให้อัธยาศัยมันอ่อนโยนใช่ไหมอาจารย์ เนาะแต่ถ้าเราจะไปเพ่งแต่ว่าหินนี่ปูนนี่ ก็ใจคุณมันก็กระด้างตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วอ่ะ ทำไมไม่ไปมองถึงว่า ในพระไตรปิฎกในอปทานในคัมภีร์มากมายที่ท่านพูดถึง นะเรื่องบุคคลที่สามารถทำให้จิตใจอ่อนโยนได้ในวัตถุเหล่านี้ก็มีอยู่ เราก็ไปปฏิเสธเอาความเห็นตนเองเป็นที่ตั้งแล้วก็ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นหินเป็นทรายเป็นงมงายนะสร้างมาก็เยอะแยะล้นโลก นะก็ว่าไปโน่นเนาะเอ้าเราก็อธิบายได้บอกได้ว่า สร้างแต่พอประมาณพอให้ได้กราบได้ไหว้ นะสร้างเสร็จแล้วก็ไปเจริญกุศลไปเจริญพุทธานุสติเอาก็ส่งเสริมกัน นะดีกว่าจะไปนั่งมองกันสร้างอีกแล้ว <laughs> วัดเขาสนามชัยบอกบุญสร้างพระอีกแล้วจะไปสร้างอะไรนักหนาเนี่ยนะ <laughs> มีกี่องค์ที่วัด <laughs> นะหลายองค์เนาะที่นะที่ศาลาก็ดีที่ในโรงอุโบสถก็ดี นะคือหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยท่านก็ไม่ได้จะสร้างหรอกก็โยมเขาสร้าง บางคนคนนู้นคนนี้ก็อยากจะสร้าง
โยมนับถือคริสต์นะ
ฮะ
ไปถวาย
คนนับถือคริสต์ไปถวายพระพุทธรูป องค์ใหญ่ไหม
พระศิวลี ก็สูงประมาณ180
โอ้สูงตั้ง180นู่นน่ะน่ะเห็นไหมเนี่ย แล้วอาจารย์สอนก็ยังไง
เกี่ยวกับพุทธรูปอยู่ครั้งหนึ่งโยมมีโยม เด็กหนุ่มเดินทางไป ช่วงโควิด ประสบกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจบ้างอะไรบ้าง โยมเขานับถือศาสนาคริสต์ แต่ว่าอาจจะเป็นทางฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่เคยนับถือพุทธ ก็เลยเห็นว่าเจอปัญหาแบบนี้ก็เลยไปบวช แต่ตอนบวชได้ศึกษาประวัติของพระศิวลีเถระ พอศึกษาแล้วนะเห็นว่าเป็นโควิดประสบกับปัญหาโควิดที่เทียบกับพระศิวลีนี่ห่างไกลกันเหลือเกิน เพราะพระศิวลีอยู่ในท้องตั้ง7 เดือน อาศัยเหตุนั้นแหละเกิดศรัทธา พอเกิดศรัทธาแล้วก็เลยปรารภที่จะสร้างพระศิวลีถวายไว้ ในที่ใดที่หนึ่งไม่ได้กำหนด แต่ โยมเขาเห็นว่าสถานที่ที่จะไปประดิษฐานอยู่บนเขา แกก็ไปเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งไปถึงวัดเขาสนามชัย พอไปถึงวัดเขาสนามชัยแกก็ก้มลงกราบแล้วก็ไอ้สร้อยไม้กางเขนก็ห้อยลงมาเอ้า โยมทำไมห้อย กางเขนแล้วเนี่ยผมนับถือคริสต์ครับ แต่ผมนะมีช่วงหนึ่งก็ตามที่เราให้ฟังก็ประสบกับปัญหา พอศึกษาคำสอนนี้ก็เลยศรัทธา ก็เลยนำพระศรีวลีไปประดิษฐานอยู่ที่วัด ไม่มีฐานไม่มีอะไรโยม มีฐานที่ตั้งเสาเพื่อบูชาธง เสามันหัก พอเสามันหักพอดีฐานนั้นพอดีกับ พระศรีวลีพอดีพอดี เอาไปคล่อมตรงแท่นนั้นพอดีเลย ก็เลยอยู่จนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นที่วัดเนี่ยโดยมากก็ไม่ได้สร้างอาจารย์ มีโยมนี่แหละ ก็จะไป ติดต่อนำไปถวาย แต่ก็จะบอกว่าทุกครั้งที่เราได้อาศัย สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะพระพุทธปฏิมาแล้วนึกถึงคุณของพระองค์ได้ อันนี้เป็นความแยบคายของบรรพบุรุษ บุคคลผู้มีศรัทธาในพระศาสนา มีวิธีการที่จะทำโดยประการใดๆก็ตามให้คน ผูก ใจของตนเข้ากับคำสอนหรือเข้ากับคุณของพระองค์ได้โดยผ่าน ขบวนการผ่านรูปแบบ ผ่านสิ่งประดิษฐ์หรือ สิ่งก่อสร้างหรือปูชนียวัตถุ ผมคิดว่าการที่โยมหรือใครก็ตามถามว่าเราไปกราบอิฐหินปูนทรายทำไม ก็อาจจะมองเห็นแต่ในส่วนที่ไม่ได้มองเป็นสิ่งที่ควรบูชาที่เป็นเจดีย์ อาจจะเป็นเพราะการศึกษายังไม่ทั่วถึงในเรื่องนั้นๆซึ่งถ้าหากว่าเราอ่านใน อปทาน ในคัมภีร์อปทานถ้าเกิดโยมไปเห็นไปอ่าน มีพระเถระรูปหนึ่งเล่าถึงประวัตินะไปยืนพัดต้นโพ เอาพัดไปพัดต้นโพนะ ถ้าสมัยนี้เขาคงจะต้องไปเรียกหรือไปเชิญคน คนนั้นหรือไปหาใครสักคนหนึ่งไปเชิญไปที่
โรงพยาบาล
ศูนย์บำบัด <laughs> เพราะว่าคุณเอาพัดไปพัดต้นไม้ทำไม ต้นไม้มันจะรู้เรื่องได้อย่างไรแต่บุคคลคนนั้น
เขามีความหมาย
พั ดต้นโพเหมือนกับการบูชาพระผู้มีพระภาค และปัจจุบันท่านเป็นยังไงปรินิพพานแล้ว
ใช่
บรรลุเป็นพระอรหันต์ปรินิพพาน ฉะนั้นเหตุการณ์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งที่เราเห็น กับวิธีการปฏิบัติของอีกคนหนึ่งอย่าเอาใจของเราความรู้สึกของเราไปตีค่าความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไป เพราะว่าใจของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานอย่างหนึ่ง
อืม
ใจของอีกคนหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานอีกอย่างหนึ่ง และเขาก็เช่นเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะมา วินิจฉัยใจของเราได้ฉะนั้น ทุกครั้งที่มีการบูชาสักการะ ถ้าใจของเราน้อมนึกถึงคุณของพระองค์ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่เราปฏิบัติลงไปบุญก็เกิดขึ้นกับเรา ฉะนั้นประเด็นของการพูดถึงสิ่งบูชาต่างๆณปัจจุบันที่ผมคิดว่าคำถามนี้ คือ เด็กหนุ่มหรือว่าผู้ที่เจอกับเหตุการณ์อยากจะนำเสนอในสิ่งที่ว่าคุณควรจะทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์มากกว่าการงมงาย ถ้าเราแยกประเด็นงมงาย กับการบูชาที่มันถูกต้องออกจากกันอย่างชัดเจนให้เหตุผลอย่างชัดเจนผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ควรกระทำมากกว่าการตั้งเป็นประเด็นคำถามเพื่อที่จะโต้ตอบหรือว่าด้อยค่าของอีกฝ่ายครับอาจารย์
ครับตอนแรกผมได้ยินอาจารย์เกริ่นขึ้นมาเรื่องพระศรีวลีมีคนมาสร้างไว้เนี่ย ผมก็จะเล็งๆไปในลักษณะของความที่เข้าใจค่อนข้างจะลักษณะงมงายเช่น เพราะบางคนเนี่ย เขาอ่านประวัติพระศรีวลีแล้วก็ไปเล็งจุดเลิศของท่านก็คือความเป็นผู้เลิศด้วยลาภใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงอดีตของท่านผู้ใดได้สร้างรูปเหมือนของท่านไว้ผู้นั้นจะเป็นผู้เลิศด้วยลาภ ลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะไปในทาง มินเมไปสู่ความที่เข้าใจคลาดเคลื่อนได้ แต่ฟังจากเรื่องราวที่อาจารย์เล่ามาเนี่ย เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเด็กหนุ่มคนนี้ นะ เขาไม่ได้ไปเล็งไว้ที่ว่าสร้างไว้แล้วลาภเขาจะไหลมาเทมา แต่เขาไปคิดถึงว่าเรื่องราวของท่านผู้นี้ อยู่ในท้องของแม่ตั้ง7 ปี 7 ปีกับ7 วันใช่ไหมฮะ นั่นแหละ เราประสบพบปัญหาโควิด จาก19ใช่ไหมครับ19 20 21 22เต็มเต็มอยู่ประมาณ4 ปีเนาะจากนั้นมาก็เริ่มเบาลง ค่อยๆปกติขึ้นเขาก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้ใจเขาเบา แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเขาไปเชื่อเรื่องกรรมว่าท่านผู้นี้ไปทำกรรมอะไรมาจึงจะต้องไปถูกขังอยู่ในท้องแม่ตั้ง7 ปี นะ แล้ว ด้วยท่านสลดใจในกรรมตนเองในผลที่ตนเองได้รับ ก็เลย เลือกที่จะ เข้ามาบวชปฏิบัติคำสอนพระพุทธเจ้าก็หลุดพ้นไปแล้ว นะซึ่ง ฟังจากที่อาจารย์ขยายมาก็คือว่าเขาเชื่อมเรื่องเหตุเรื่องผลได้ เรื่องกรรมที่ท่านผู้นี้สั่งสมมายังไงจึงต้องมาอยู่ในท้องแม่ตั้งหลายปีเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากบูชา ไอ้วิธีของท่านที่ แม้แต่ว่าท่านทุกข์ท่านก็หาทางออก ตนเองทุกข์เจอปัญหาแค่นี้ นะก็ไม่ควรที่จะไปรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเกินไปก็ควรจะสั่งสมสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ให้กับชีวิตต่อไปเพื่อแก้ไขบรรเทาทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาจากผลของอดีตที่ตนเองเคยพลาดพลั้งทำ